ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์วันนี้นะครับขบวนพิเศษนำเที่ยว เป็นขบวนรถจัดเฉพาะ ขบวนที่เก้าสองเก้านะครับจากกรุงเทพไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับตอนนี้เรากำลังผ่าน อุโมงค์พระพุทธฉายนะครับซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์ของทริปนี้นะครับซึ่งขบวนรถเนี่ย จะหยุดให้ ทีมงานเนี่ยและนักท่องเที่ยวนะได้ถ่ายรูปกันที่ บริเวณปากอุโมงค์นะครับหลังจากนั้น ขบวนรถไฟยังจะจอดอยู่ที่ตรงนี้นะครับบริเวณปากอุโมงค์ฝั่งทางคลองสิบเก้านะครับแล้วก็ จะมี เขาเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบที่ชอบในการ adventure นะครับก็จะเดินไปในอุโมงค์ไปทะลุอีกด้านหนึ่งของอุโมงค์นะครับ จากนั้นเนี่ยรถไฟถึงจะ ค่อยๆเคลื่อนตามไปช้าๆนะครับงั้น นะครับตอนนี้นะครับขบวนรถอยู่ตรงนี้นะครับและอันนี้ก็คือพคลของขบวนรถนำเที่ยวนะครับที่เก้าสองศูนย์นะครับพี่แกะมานิดนะครับ ก็จะเป็นพคลให้เราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะต้องรีบเดินกันก่อนนะฮะก่อนที่จะได้เวลาที่ขบวนรถไฟจะเคลื่อนต่อไปนะครับณจุดนี้นะครับเป็นอุโมงค์พระพุทธฉายนะครับอยู่ในเขต จังหวัดสระบุรีนะครับก่อนที่จะ ทะลุไปทางเส้นทางสายแก่งคอยแต่เนื่องจากว่าเส้นทางสายนี้นะครับ โดยปกติแล้วจะไม่มีขบวนรถโดยสารวิ่งผ่าน นะครับไม่มีขบวนรถโดยสารวิ่งผ่าน ซึ่งจะมีรถสินค้าเนี่ยนะครับวิ่งผ่านประจำอยู่แล้วแต่รถโดยสารไม่มีดังนั้นเนี่ยนะครับก็จึงเป็นโอกาสที่ว่า กรณีที่เป็นรถพิเศษนำเที่ยวนะครับก็จะมีการจัดให้ขบวนรถหยุด ที่หน้าอุโมงค์ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้นักท่องเที่ยวลงมาถ่ายรูปที่ปากอุโมงค์แล้วก็ใครที่อยากจะเดินในอุโมงค์ก็สามารถเดินได้ในอุโมงค์แห่งนี้นะครับก็มีความ อ่า ก็ถือว่าถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็เย็นสบายเพราะว่าลมเนี่ยจะผ่าน ตลอดเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นบรรยากาศอาหันกลับไปดูนะครับด้านฝั่งนู้นนะฮะนั้นแสงที่เห็นเนี่ยเป็นแสงของอ่ารถไฟนะครับ ที่จอดอยู่ฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยครับเดิน ไปในอุโมงค์นะครับเราจะเดินไปทะลุ เราจะเดินไปทะลุฝั่งนู้นนะครับ
อะไรเนี่ยไม่สู้
นี่นะฮะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะมาพร้อมกับ อ่าเขาเรียกว่า ผู้ผจญภัยหวังว่าเราจะไม่เป็นผู้ประสบภัยนะ <laughs> ให้อารมณ์เหมือน อ่าหนังเกี่ยวกับซอมบี้อะไรเงี้ยนะฮะวิ่งหนี ซอมบี้ในอุโมงค์รถไฟอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ ในช่วงระยะ สามร้อยเมตรแรกจะเป็นพื้น คอนกรีตฉาบเรียบนะครับด้านในอุโมงค์เป็นผนังคอนกรีตฉาบเรียบ นะแต่ถัดมาจากระยะช่วงแรกเนี่ยนะครับ ช่วงโครงสร้างแรกเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเป็น คอนกรีต เป็นพื้นคอนกรีตที่ฉีดเอานะฮะ ได้ส่องนี่หน่อย อันนี้ อันนี้เป็น สำหรับเป็นจุดพักนะครับ เป็นจุดพักนะฮะสำหรับ กรณีรถไฟวิ่งผ่านนะฮะตอนนี้เราผ่านจุดที่ว่าอันนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ที่ผม ถือไฟฉายเข้ามาเพราะรอบที่แล้วไม่ได้เอาไฟฉายเข้ามาไม่ได้ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ นะครับ ขอไฟฉายนะ นี่นะฮะผนังก็จะเป็นลักษณะ เป็นเป็นคอนกรีตฉีดแบบนี้ นะครับ